ต่อไปเป็นรายการค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้านะคะ ก็จะมีความคล้ายกับ รายได้รับล่วงหน้าเลยนะคะ เป็นรายการที่เราจ่ายไปเกินปีเหมือนกันนะคะ ก็จะต้องมาทำรายการปรับปรุงนะคะ ซึ่งค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้าเนี่ยจะอยู่หมวดที่หนึ่งนะคะ เป็นสินทรัพย์เนาะ เป็นค่าใช้จ่ายที่จริงๆเรายังไม่ควรจ่ายแต่เราจ่ายเขาไปก่อนนะคะ เขาก็จะติดหนี้เรา เป็นติดหนี้ให้บริการกับเรานะคะ เขาก็เหมือนมันคล้ายๆกับลูกหนี้อะไรอย่างนี้แหละ แต่ว่าอันนี้ก็จะเรียกว่าเป็นค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้านะคะ คราวนี้ มันก็จะมีสองแบบเหมือนกันนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าณวันที่บันทึกบัญชีนั้นน่ะ เราบันทึกบัญชีเป็นอะไร วันที่เราจ่ายไปอะนะ วันที่เราจ่ายไป มันก็จะมีสองแบบ คือบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายทางจำนวน กับบันทึกบัญชีเป็นค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้าทั้งจำนวนนะคะ ซึ่งมันคล้ายกับรายได้เลยใช่ไหม ก็คือคล้ายกันนะคะ ก็มีสองอย่างเหมือนกันนะคะ การบันทึกบัญชีก็ แป้งก็ใช้เทคนิคเดียวกันนะคะ แค่เปลี่ยนชื่อเฉยๆนะคะ อ่ะ คราวนี้นะคะ เราก็มาดูนะว่าโจทย์อ่ะ มันจะดูได้ยังไงว่ามันเป็นค่าใช้จ่ายทั้งจำนวน หรือเป็นค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้าทั้งจำนวนก็เหมือนเดิมนะคะ ก็ดูจากในงบทดลอง ไม่งั้นก็ดูจากในโจทย์อ่ะ เขาก็จะบอกมาตรงๆเลยนะคะ เห็นไหมคล้ายกันมากก็เหมือนๆกันนะคะ คราวนี้นะไม่ให้เสียเวลานะ เรามาดูโจทย์กันเลยดีกว่านะคะ ว่าโจทย์มันจะเป็นแบบไหนเนาะ อ่ะ ด้วยความที่มันคล้ายกันนะคะ แป้งก็จะไม่ต้องอธิบายยาวเหมือนเมื่อกี้แล้วนะคะ อ่า มาดูโจทย์กันนะคะ โจทย์ข้อนี้เขาบอกว่าค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้าเป็นค่าเช่า ในวันที่หนึ่งตุลาคม โดยจ่ายค่าเช่าสำหรับ เจ็ด เดือน มูลค่า เจ็ดหมื่น บาท โดยกิจการบันทึกบัญชีเป็น ก็คือโจทย์ข้อนี้ก็เหมือนกันนะ เขาให้ทั้งบันทึกบัญชีแบบที่มันเป็นค่าเช่าทั้งจำนวน แล้วก็เป็นค่าเช่าจ่ายล่วงหน้าทั้งจำนวนเลย ก็คือแทนที่เราจะใช้คำว่าค่าใช้จ่ายอ่ะ อันนี้เขาแทนคำเป็นค่าเช่าไปเลยนะคะ ให้เพื่อความชัดเจนเนาะ อันนี้ก็คือเป็นค่าเช่าจ่ายล่วงหน้าทางจำนวนแบบเนี้ย ก็บันทึกบัญชีก็จะแบ่งเป็นสองแบบเหมือนเดิมเลยนะคะ เดี๋ยวแป้งทำให้ดูนะคะ อย่าลืมนะ ก่อนอื่นเลย เราต้องทำการวาดไทม์ไลน์ก่อนนะ จำได้ไหมเหมือนเมื่อกี้นะคะ อ่า แป้งก็จะเรียบเรียงข้อมูลในหัวนะคะ ว่าเรารู้อะไรมาบ้างนะคะ แป้งก็จะวาดไทม์ไลน์ก่อนนะ เส้นไทม์ไลน์ นะคะ ก็ให้ตรงนี้เป็น ตึงเป็นวันที่สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ แป้งก็จะนับไปนะ วันที่ อ่ะนี่ธันวา พฤศจิกา ตุลาอ่ะ ตุลาพฤศจิกาธันวานะเพราะว่ามันวันที่หนึ่งตุลาเพราะฉะนั้นต้องนับเดือนตุลาไปด้วยนะให้ดูโจทย์ดีๆนะตัวเองบางทีโจทย์มันบอกวันที่สามสิบเอ็ดตุลาแบบนี้ก็คือเราจะไม่นับเดือนตุลานะคะให้ดูโจทย์ดีๆนะอันนี้บอกว่าหนึ่งตุลาเพราะฉะนั้นต้องนับเดือนตุลาทั้งเดือนนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้คือตุลาใช่ไหม อ่ะหนึ่งตุลาก็จะเป็น ตุลาพฤศจิกาธันวานะคะแต่มันมีทั้งหมดเจ็ดเดือนใช่ไหมเพราะฉะนั้นแป้งก็ต้องทำให้ครบเจ็ดอันนะคะก็จะเป็นขอเปลี่ยนสีนิดนึง อ่ะ อ่ะอีกหนึ่งสอง สาม สี่ใช่ไหมครบสี่ครบเจ็ดข้อยังหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ่ะครบแล้วอ่ะเรานับให้ดูหนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เจ็ดอ่ะคราวนี้ทำเหมือนเดิมนะคะแป้งก็จะมาแบ่งว่าอะไรที่เป็นค่าใช้จ่ายจริงๆทั้งหมดกี่เดือนนะคะแล้วก็อะไรที่เป็นค่าใช้จ่ายล่วงเอ่อเป็นค่าใช้จ่ายที่เราจ่ายไปล่วงหน้านะคะ มาวาดรูปกันอ่ะอันนี้นับได้อ่ะเราเราตัดยอดนะตรงนี้ใช่ไหมนะวันที่สามสิบธันวาเพราะฉะนั้นมันจะเป็นค่าใช้จ่ายจริงๆแค่ สามเดือนตรงนี้สาม นะคะแล้วก็ เป็นค่าใช้จ่ายที่เราจ่ายไปล่วงหน้าทั้งหมด สี่เดือนใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่อ่ะบวกรวมกันเป็นเจ็ดเดือนอ่ะครบแล้วนะคะอันนี้คือแป้งก็มาแยกข้อมูลในหัวนะว่าเออตัดส่วนที่เป็นค่าใช้จ่ายจริงๆตรงนี้เป็นค่าใช้จ่ายจริงๆอ่ะตรงนี้เป็นค่าใช้จ่ายล่วงหน้า เหมือนเดิมนะคะเขาให้ยอดมาเป็นสำหรับเจ็ดเดือนเพราะฉะนั้นเราต้องทำไงเราก็ต้องหาก่อนว่าเดือนหนึ่งมันเท่าไหร่ใช่ไหมเราจะได้คูณง่ายๆเนาะ อ่ะในเมื่อเจ็ดเดือน เจ็ดหมื่น ก็ เจ็ดหมื่น หารเจ็ด หารเจ็ดก็ง่ายๆเนาะก็ตกเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท อ่ะตกเดือนละอ่ะใส่แอร์นี้ก็ได้เดือนละ หนึ่งหมื่น เจ็ดเดือนก็ เจ็ดหมื่น อ่ะโอเคเราได้แล้วว่าต่อเดือนเดือนละหมื่นอ่ะเป็นของปีนี้เป็นค่าใช้จ่ายจริงๆสามเดือนเป็นค่าใช้จ่ายล่วงหน้าสี่เดือนเขาเนี่ยก็มาแบ่งเหมือนเดิมนะคะก็คือแบ่งเป็นสองโซนก็คือแบ่งเป็นสองแบบอ่ะอ่ะแป้งก็จะทำให้ดูทีละแบบนะคะ อันนี้ก็คือเป็น ค่าใช้จ่าย ทั้งจำนวนใช่ไหมอันนี้เป็น ค่าใช้ จ่าย ล่วงหน้า จริงๆอ่ะเวลาเราทำจริงๆอ่ะทำข้อสอบอ่ะมันก็จะมันก็จะทำอย่างใดอย่างหนึ่งนึกออกไหมคือแล้วแต่ว่าโจทย์มันสั่งว่าให้ทำแบบไหนถ้าโจทย์มันบอกว่าอ่ะนะวันที่บันทึกบัญชีบันทึกไปค่าใช้จ่ายก็มาทำแบบนี้ ถ้าโจทย์บอกว่านะวันที่บันทึกบัญชีบันทึกเป็นแบบล่วงหน้าก็ทำแบบนี้นะคะจริงๆมาทำแค่แบบเดียวแต่อันเนี้ยแป้งทำให้ดูเฉยๆนะคะทั้งสองแบบนะ เหมือนเดิม step แรกเหมือนที่แป้งบอก step แรกก็คือคำนวณก่อนใช่ไหม แยกเป็นเดือนอ่ะต่อไป step ถัดไปก็คือทดค่ะเหมือนกันเลยเหมือนเมื่อกี้เลย ก็คือทดนะทดก็คือทดว่านะวันที่เราบันทึกบัญชีอะณวันที่จ่ายเงินอะ ใช่ไหมณวันที่จ่ายเงินก็คือณวันที่หนึ่งตุลาเราบันทึกบัญชีว่ายังไงซึ่งอันนี้เป็นการทดนะทดในกระดาษไม่ต้องเขียนมาในคำตอบนะคะ อ่ะ เขาบอกว่าเราจ่ายค่าเช่าณวันที่หนึ่งตุลาใช่ไหมสำหรับเจ็ดเดือนเพราะฉะนั้นจ่ายไป การจ่าย ไปนะคะการจ่ายค่าเช่าจ่ายก็คือเงินสดมันต้องหายไปถูกปะเงินสดหายก็จะเป็นเครดิต เงินสดเป็นสินทรัพย์สินทรัพย์ลดลดด้านเครดิตนะคะอย่าลืม เงินสด จ่ายไปทั้งหมด เจ็ดหมื่น บาท บันทึกเป็นค่าใช้จ่ายทั้งจำนวนนะคะกรณีแรกเคสแรกของเราบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายทั้งจำนวนเพราะฉะนั้นก็จะเป็นเดบิต ค่าใช้จ่ายเป็นก็คืออยู่หมวดห้าใช่ไหมหมวดห้า ก็คือค่าใช้จ่ายเพิ่มหรือค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นเกิดด้านเดบิตก็เดบิตค่าใช้จ่ายแต่เราจะไม่เขียนค่าใช้จ่ายเราก็จะเขียนว่าเดบิตค่าเช่าถูกไหมเพราะมันคือค่าเช่าก็คือ เจ็ดหมื่น บาท อันนี้นึกย้อนไปนะวันที่เราจ่ายเงินนะคะ คราวนี้แป้งก็จะทำรายการปรับปรุง นี่เป็นการปรับปรุงบัญชีนะคะ อ่ะการปรับปรุงบัญชีเหมือนเดิมเลย อะไรที่มันมีอยู่นะคะก็ให้ทำการล้างออกนะคะแล้วก็เขียนอีกชื่อหนึ่งที่มันยังไม่มีเพราะว่า อ่าค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้าเนี่ยมันจะมีแค่สองชื่อใช่ไหมก็คือค่าค่าใช้จ่ายกับค่าใช้จ่ายล่วงหน้าอ่าคราวนี้มาดูนะคะแป้งมีคำว่าค่าเช่าแป้งต้องล้างออกมันอยู่เดบิตใช่ไหมเวลาล้างก็ล้างด้านเครดิตก็คือเครดิตออกเครดิต ค่าเช่า อย่าเพิ่งใส่ยอดเงินนะคะคราวนี้ก็ไปเขียนอีกชื่อหนึ่งที่มันยังไม่มีมันมีคู่กันสองอันใช่ไหม อีกชื่อหนึ่งที่ยังไม่มีก็คือล่วงหน้าก็จะเป็นเดบิต ค่าเช่า จ่ายล่วงหน้า อ่าหยุดปากกาไว้ เขียนอะไรสุดท้ายก็ให้ยึด ยอดเงินจากสิ่งนั้นนะคะเช่นแป้งเขียนอันนี้สุดท้ายค่าเช่าจ่ายล่วงหน้ารายการล่วงหน้าแป้งเขียนสุดท้ายใช่ไหมแป้งก็ย้อนกลับไปดูที่แป้งคำนวณ ว่ามันล่วงหน้าไปกี่เดือนจากที่แป้งคำนวณข้างบนเนี่ยมันล่วงหน้าไปทั้งหมดสี่เดือน สี่เดือนเดือนละ หนึ่งหมื่น ก็คูณกันก็เป็น สี่หมื่น เพราะฉะนั้นยอดที่แป้งจะมาใส่ตรงนี้ก็จะใส่ตามที่แป้งเขียนสุดท้ายนะคะนั่นคือ สี่เดือน สี่หมื่น บาทตรงนี้ อ่า นะคะ คราวนี้ อ่ะ อันนี้เสร็จแล้วนะ เนี่ย ง่ายไหมก็คือแค่นี้ เหมือนเดิมเลย step เดิมล้างอันที่มีออกไป อยู่เดบิตก็ล้างมาเป็นเครดิตใช่ไหม แล้วก็เขียนชื่อที่ยังไม่มีก็คือค่าเช่าจ่ายล่วงหน้า มันยังไม่มีในนี้ก็แป้งก็เขียนไว้ในด้านเดบิต แป้งเขียนอันนี้สุดท้าย แป้งก็ยึดยอดเงินจากอันนี้อย่างนี้นะคะ อ่ะ เหมือนเดิมทำฝั่งนี้เพื่อความเข้าใจที่มากขึ้นนะคะทำเหมือนเดิมตัวเองทฤษฎีแบบวิธีเทคนิคแป้งมันเหมือนเดิมนะคะ ทดก่อนอย่างแรกอะทด ทดนะคะว่านะวันจ่ายเงิน ทดนะวันจ่ายเงินก่อนนะคะ อันนี้เป็นเคสของค่าเช่าจ่ายล่วงหน้า อ่ะ ดังนั้นการบันทึกบัญชีก็คือ อ่ะ อันที่เรารู้ก่อนเนาะเหมือนเดิม เราจ่ายเงินไปก็แปลว่าเงินสดลดลง เงินสดเป็นสินทรัพย์ สินทรัพย์ลดลงด้านเครดิตก็เหมือนเดิมค่ะ เครดิตเงินสด ด้วยยอดที่เราจ่ายไปทั้งหมดก็คือ เจ็ดหมื่น แต่ในกรณีนี้เราบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายล่วงหน้าทั้งจำนวน เพราะฉะนั้นก็แน่นอนเราก็จะเป็นเดบิต ค่าเช่า จ่ายล่วงหน้า อ่า เจ็ดหมื่น บาท แบบนี้นะคะ อันนี้คือทดนะคะ ต่อไปเป็นรายการปรับปรุงนะคะ รายการปรับปรุงก็เหมือนเดิมเลยนะคะ อะไรที่มันมีอยู่แล้ว อ่ะ แป้งเขียนตรงนี้ก่อนก็ได้ว่าปรับปรุงนะคะ อะไรที่มีอยู่แล้วนะคะ ให้ทำการล้างออก ค่าเช่าจ่ายล่วงหน้ามีอยู่แล้ว อยู่ด้านเดบิต การล้างออกก็คือเขียนมาในฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นเครดิต ค่าเช่า จ่ายล่วงหน้า อย่าเพิ่งเขียนยอดเงินนะคะ แล้วก็อันที่ยังไม่มีก็คือค่าใช้จ่ายเฉยๆใช่ไหม ก็จะเป็นเดบิต ค่าเช่า อ่ะ ยึดอันที่เขียนสุดท้ายเป็นหลัก ให้ไปดูว่ามันเป็นค่าเช่าจริงๆที่ควรจะเกิดขึ้นทั้งหมดกี่เดือนนะคะ แป้งก็ทดไปแล้วนะ มันเป็นค่าเช่าจริงๆที่เกิดในปีนี้ทั้งหมดคือสามเดือนนะคะ สามเดือนเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท เพราะฉะนั้นยอดเงินที่แป้งจะมาเขียนก็คือ สามหมื่น บาท อ่า เรียบร้อยแล้วค่ะ เนี่ยคืออันนี้เป็นเทคนิคของแป้งเองนะ ไม่รู้ว่า อาจเพื่อนๆเอาไปใช้แล้วจะโอเคหรือเปล่านะคะ แป้งก็พยายามแบบพลิกแพลงแบบหลายอัน แต่อันนี้เป็นอันที่แป้งแบบใช้จริงๆนะคะ เนี่ยเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยจะเห็นได้ว่าทั้งสองวิธีนะคะ ยอดเงินมันจะไม่เท่ากัน ถ้าเป็นค่าใช้เช่าเฉยๆ หรือค่าใช้จ่ายเฉยๆเนี่ย มันจะบันทึกบัญชี ด้วยยอด สี่หมื่น แต่ถ้าเป็นค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้าเนี่ย มันจะบันทึกบัญชีด้วยยอด สามหมื่น เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับว่าแป้งเขียนอะไรสุดท้าย แป้งจำแบบนี้นะ แป้งเขียนนี้สุดท้าย แป้งก็ยึดจากยอดที่แป้งเขียนสุดท้ายใช่ไหม เพราะอันนี้เราเขียนอย่างแรกเพราะเราล้างอันเดิม ใช่ปะ อ่า เพราะฉะนั้นก็ลองเอาเทคนิคเป็นนี้ไปใช้นะคะ เนี่ยจบแล้วสำหรับรายการล่วงหน้านะ ที่ คนตกเยอะๆอ่ะ ก็คือเรื่องนี้นะคะ ที่แป้งติวมานะ แล้วแบบเด็กทำไม่ค่อยได้ก็คือเรื่องล่วงหน้านี่แหละนะคะ อ่ะ เราไปต่อเรื่องต่อไปกันค่ะ